สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพามาทำท่ายืดตัวแบบครบทุกส่วนที่ใช้เวลาเพียง 10 นาที คลาสนี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ เพิ่มความยืดหยุ่น และยังพัฒนา mobility หรือการเคลื่อนไหวของตัวเราอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันในท่าขัดสมาธิสบายๆ ยืดหลังตรงคอยาวเอียงคอเอาหูซ้ายไปหาไหล่ซ้าย แล้วปล่อยไปด้านหน้าหมุนไปอีกทาง หมุนต่อไปเป็นวงกลม 2-3 รอบ เสร็จแล้วสลับข้างนะคะ หมุนศีรษะย้อนกลับไปอีกด้านหนึ่ง ต่อมาเอามือมาประสานกันที่ท้ายทอย ค่อยๆก้มศีรษะเก็บคาง ดึงข้อศอกเข้าหากันรู้สึกคอด้านหลังได้ยืด แล้วหายใจเข้าเงยหน้าดึงสะบักเข้าหากันเปิดข้อศอกรู้สึกทั้งคอและหน้าอกด้านหน้าได้ยืด สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ คลายแขนปล่อยมือมาวางที่เข่าสบายๆ ต่อมาเราจะมายืดบริเวณหัวไหล่ นั่งหลังตรง ยกหัวไหล่ขึ้นมาด้านหน้าเล็กน้อย และวนลดหัวไหล่ลงไปด้านหลัง ทำซ้ำ 4-5 รอบค่ะ ถ้าครบแล้วเปลี่ยนทิศทางหมุนหัวไหล่จากด้านหลังมาด้านหน้า ต่อมายืดแขนยาวเหวี่ยงแขนจากด้านหลังมาด้านหน้า ลองโฟกัสว่าเรากวาดแขนได้กว้างเท่าไหร่แทนที่จะรีบทำให้ได้หลายรอบนะคะ ทีนี้สลับเหวี่ยงจากด้านหน้าไปด้านหลัง การที่เราทำท่านี้จะช่วยบริหารหัวไหล่เพิ่มความยืดหยุ่นและยังสามารถลดอาการปวดหลังได้อีกด้วยนะคะ ไปกันต่อที่การยืดข้างลำตัว เอามือซ้ายมาวางที่พื้นด้านซ้าย กวาดมือขวาเหยียดยาวไปด้านซ้าย รู้สึกยืดยาวจากสะโพกไปถึงปลายนิ้วมือ แล้วปล่อยมือกลับลงมาสลับไปอีกด้านนะคะ ปล่อยให้ร่างกายเราโฟลว์ไปตามท่าสบายๆ ตามจังหวะของตัวเองเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่การยืดสันหลัง มาในท่าคลายหรือ Table Top เช็คให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพก แล้วหายใจเข้าลึกๆ หย่อนหน้าท้องไปหาพื้น แอนหลังมองขึ้นหาเพดาน แล้วหายใจออกดันน้ำหนักกดมือไปที่พื้น เก็บสะโพกก้มหน้าโก่งหลัง สลับกันระหว่างการโก่งและแอนหลังประมาณ 4-5 รอบค่ะ ท่าต่อไปเราจะมาบริหารข้อมือเริ่มจากการวางฝ่ามือมาที่พื้น นิ้วมือหันเข้าหาลำตัว ฝ่ามือหันไปด้านหน้า โยกตัวไปด้านหน้าด้านหลัง ลงน้ำหนักลงที่ข้อมือเท่าที่เราจะรับไหวเลยค่ะ ต่อมาพลิกมือวางหลังมือไปที่พื้น นิ้วยังชี้เข้าหาลำตัวเหมือนเดิมค่ะ โยกตัวไปด้านหน้าด้านหลังเหมือนท่าแรกเลย โอเคค่ะ ยกมือออกมาจากพื้น คลายข้อมือ อาจจะหมุนข้อมือเป็นวงกลมหรือกำแบกำแบ ทำท่าที่เรารู้สึกสบายเลยค่ะ เสร็จแล้วกลับมาในท่าคานนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ยกแขนซ้ายบิดลำตัวเปิดไปด้านซ้าย แล้วหายใจออกดรอปหัวไหล่มาให้เกือบถึงพื้น สอดแขนซ้ายไปใต้แขนขวา แล้วหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา ทำท่านี้ต่อกัน 2-3 รอบค่ะ แล้วสลับไปอีกข้างค่ะ ท่านี้ดีมากๆเลยสำหรับคลายบริเวณหัวไหล่ แขนไปจนถึงสันหลัง โอเคค่ะ กลับมาในท่า Tabletop ต่อมาเราจะมายืดบริเวณขาและสะโพก เริ่มจากการจิกนิ้วเท้าเข้าไปหาพื้นกดน้ำหนักไปที่มือ ค่อยยกสะโพก เหยียดแขนและขาให้ตึง มาในท่า Downward Dog ลองงอเข่าซ้าย งอเข่าขวา กดส้นเท้าเข้าหาพื้น ทีนี้เอนตัวและมองมาด้านหน้า ก้าวเท้าขวามาระหว่างมือ ปล่อยเข่าซ้ายมาหาพื้น เท้าราบ หายใจเข้าและกวาดแขนสองข้างขึ้นหาท้องฟ้าดันสะโพกมาด้านหน้า หายใจออกมือกลับมาวางที่พื้นเหยียดขาขวา ดันสะโพกไปด้านหลัง สลับกันระหว่างสองท่าไปตามลมหายใจเราเลยค่ะ ท่าต่อไปเอามือขวามาวางข้างมือซ้าย เดินเท้าขวาออกไปเล็กน้อย เปิดหัวเข่า กลิ้งมาที่ขอบด้านนอกของเท้า อาจจะใช้มือขวาช่วยดันเปิดสะโพกมากยิ่งขึ้น ไปต่อที่ท่าพิเจนค่ะ เดินเท้าขวามาหาข้อมือซ้าย ปล่อยเข่าขวามาหาพื้น ปล่อยสะโพกและก้นมาหาพื้น สำหรับใครที่สะโพกตึงมากถ้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะ ลงเท่าที่จะลงได้และเรารู้สึกโอเค หรือสำหรับใครที่มีความยืดหยุ่นมาก ถ้าทำท่าถูกแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย ลองเดินมือไปด้านหน้า พับตัวลงไปด้านหน้า เอาค้างอยู่ในท่านี้ 2-3 ลมหายใจค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วกับด้านขวา ไปกันต่อที่ด้านซ้าย เพื่อออกจากท่านี้ วางมือสองข้างไว้ด้านหน้า ดันสะโพกกลับขึ้นมาในท่า Downward Dog แล้วก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า ปล่อยขาขวาให้ยาว โยกไปด้านหน้าและหลังให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ รู้สึกบริเวณสะโพกและแฮมสตริงได้ยืดในท่านี้ค่ะ ถ้าทำรอบสุดท้ายเสร็จแล้วพร้อมจะไปต่อ วางมือซ้ายมาข้างมือขวา เดินเท้าซ้ายไปด้านซ้ายเล็กน้อย ปล่อยให้เข่าแผละเปิด หรืออาจจะใช้มือซ้ายช่วยดันแล้วค้างไว้เลยค่ะ คลายออกจากท่าเดินเท้าซ้ายไปหาข้อมือขวาปล่อยเข่าลงมาหาพื้น ให้หน้าแข้งตั้งฉากกับลำตัว ค้างไว้ในท่า Pigeon Pose อาจจะลองยกตัวขึ้นมาทุกลมหายใจเข้าและพับตัวลงไปด้วยลมหายใจออกสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ต่อมาออกจากท่า Pigeon Pose นะคะ มาใน Downward Dog ยืดแขนยาวขายาวดันสะโพกขึ้นหาท้องฟ้า ท่าต่อไปลดเข่ากลับมาวางที่พื้นมาในท่านั่งสบายๆ ฝ่าเท้ามาประกบกันสามารถวางมือที่หน้าแข้งหรือประกบเท้าเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ ยืดตัวให้ตรงแล้วหายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้า เดินมือไปด้านหน้า พยายามดันหัวเข่าให้เปิดเอาไว้ ปล่อยตัวสบายๆ ไม่ต้องเกร็งเลยค่ะ ค้างไว้ในท่านี้ โอเคค่ะ ต่อไปเดินมือกลับเข้ามาหาลำตัวที่นี่เหยียดขาซ้ายออกไปมุมซ้ายของแมท เท้าขวามาที่ต้นขาซ้าย มือซ้ายวางไว้ด้านหน้า ยกแขนขวาขึ้นสูงหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกโน้มตัวเอนตัวไปด้านซ้าย พยายามให้สันหลังเราตรงไว้ไม่แอ่นตัวไปด้านหน้าหรือด้านหลัง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาแล้วสลับไปอีกด้านหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่ตัวอ่อนมากๆและยังไม่รู้สึกอะไรในท่านี้ลองเอื้อมมือไปจับเท้าเลยค่ะ เกือบจะท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ยกตัวกลับขึ้นมามาในท่านั่งชันเข่าต่อมาเราจะมายืดสันหลัง หายใจเข้าลึกๆกอดหัวเข่าเอาไว้ ยืดสันหลังให้ยาวแล้วหายใจออกม้วนตัวไปด้านหน้า เอาหน้าผากมาที่เข่า แล้วยกกลับขึ้นมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาใช้นิ้วชี้และกลางมาเกี่ยวไว้ที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้างนะคะ ยืดหลังให้ตรงและเหยียดขาขวาออกไปด้านหน้า ให้ตรง ปล่อยกลับลงมาแล้วสลับไปอีกด้านนะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ถ้ารู้สึกได้ยืดในท่านี้พอแล้วอาจจะลองยืดขาสองขา พร้อมกันเลยค่ะ ค้างเอาไว้ หรืออาจจะเปิดขาฉีกขาให้เปิด โอเคค่ะ ลดขากลับมาวางไว้ที่พื้น เหยียดขาไปด้านหน้ายาวๆ มาในท่านอนหงาย ท่าต่อไปเหยียดเท้าซ้ายไว้ด้านหน้ายกขาขวาขึ้นมา ฝ่าเท้าหันหาเพดานใช้มือจับไว้ที่ฝ่าเท้า ดึงเข่าเข้ามาหาลำตัว ค้างไว้ในท่านี้แล้วหายใจเข้าหายใจออกสบายๆ รู้สึกส่วนสะโพกได้เปิดและผ่อนคลายในท่านี้ค่ะ คลายฝ่าเท้าและปล่อยมือกลับมาวางที่พื้น เหยียดขาขวาขึ้นหาท้องฟ้าให้ตึง แล้วหายใจออกค่อยๆปล่อยไปด้านซ้าย มาในท่าบิดตัวรู้สึกทั้งขาและสันหลัง ตึงในท่านี้ เปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ปล่อยเท้าขวา เหยียดไปด้านหน้าสบายๆ ทีนี้ดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาลำตัว รู้สึกสะโพกได้เปิดแล้วก็ค้างไว้เลยค่ะ คลายเท้าซ้ายเหยียดให้ตรงและปล่อยไปด้านขวาของห้องเลยค่ะ บิดอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ค่อยๆยกขาซ้ายกลับขึ้นมา แล้วท่าสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลาสนี้ ดึงหัวเข่าสองข้างเข้ามาหาลำตัว มือจับไว้ที่เข่าหรือหลังต้นขาแล้วกลิ้งตัวไปด้านหน้าด้านหลัง นวดสันหลังของเราในท่านี้ กลิ้งจนเรามาในท่านั่งที่สบายเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลาสอื่นที่แพรลงนะคะ Namaste.